بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه تعالى نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم صل وسلم على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสุขความจำเริญสลามรอห์มัต เมตตาปราณีจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้มี แด่พี่น้องร่วมศรัทธาที่รักทุกท่านครับ ท่านพี่น้อง ที่รักครับ เรื่องของการละหมาดที่เป็นสุนัตเนี่ยนะครับ มีละหมาด ที่ หลากหลายเนี่ยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการละหมาดสุนัตดุฮา เมื่ออาทิตย์ขึ้นประมาณด้ามหอกหนึ่งหรือเสาไฟฟ้า ก็เข้าเวลาของการละหมาดดุฮา คนที่เข้าละหมาดญะมาอะห์ ที่มัสยิด หลังจากนั้น เมื่อเขาทำการละหมาดฟัรดูซุบฮีแบบญะมาอะห์แล้ว เขาก็นั่งทำวิริดทำการซิกรุลลอฮ์ จนกระทั่งถึงเวลาละหมาดดุฮา แล้วเขาก็ทำการละหมาดดุฮาเพียง2 รอกะอัต อัลลอฮ์ตะอาลาได้บันทึก ผลบุญให้แก่เขา หรืออัลลอฮ์ตะอาลาส่งตอบแทนผลบุญแก่เขาเนี่ย เหมือนกับทำฮัจญ์แบบสมบูรณ์เลยทีเดียว แล้ว การละหมาดดุฮาเนี่ย เป็นสุนัตมุอักกะดะห์ด้วย ในเดือนรอมฎอนเนี่ยใครปรารถนา ที่จะ ได้รับ เมตตาจากอัลลอฮ์ ก็ ทำการละหมาดนี้ด้วย ยิ่งกว่านั้นเนี่ย การละหมาดดุฮาไม่ได้มีเฉพาะเดือนรอมฎอนอย่างเดียว แต่ว่า ถ้าเรา ได้รับทราบ เราก็ฝึกตั้งแต่รอมฎอนนี่แหละ หลังจากรอมฎอน เราก็ทำการปฏิบัติ ในเรื่องของภาคสมัครใจ ทั้งหมดทั้งปวงเนี่ย มันเกิดประโยชน์แก่เราทั้งนั้นแหละ ถ้าแม้เราทำอิบาดะห์ด้วยกับอิคลาสต่ออัลลอฮ์ ละหมาดสุนัตวิเตร อีกละหมาดหนึ่ง หรือสุนนะตันวิตรีหรือสุนนะตุลวิตรี เรา เรียกกันภาษาไทยเราว่าละหมาดวิเตร ซึ่งละหมาดวิเตรเนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะ ร่วมกันละหมาดในเดือนรอมฎอน เพราะเนื่องจากว่าการละหมาดตะรอวีห์ เมื่อเสร็จจากการละหมาดตะรอเวียห์ ไม่ว่าจะเป็นกี่รอกาตก็ตาม หลังจากนั้นเขาก็ทำการละหมาดวิเตร ซึ่ง บางคนก็เข้าใจว่าการละหมาดวิเตรนี้ มีเฉพาะเดือนรอมฎอนอย่างเดียว ที่จริงการละหมาดสุนัตวิเตรเนี่ย มันเป็นสุนัตที่ มีค่ามาก ยิ่งกว่านั้นเนี่ยในทัศนะของอิหม่ามฮานาฟี ได้กล่าวเอาไว้ว่าการละหมาดวิเตรเนี่ยเป็นวาญิบเลยโดยซ้ำไป เพราะท่านนบีได้กล่าวว่า อันวิตริฮักกุนอันวิตรุฮักกุน และมีหะดีษบทหนึ่งที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า มันลัมยูติรฟะไลซะมินนา ใครก็ตามที่ไม่ทำการละหมาดวิเตร ไม่เป็นอุมมะห์ของท่านที่สมบูรณ์ แล้วท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ได้เคยกล่าวเอาไว้ว่าฟะเอาติรู ท่านทั้งหลาย ได้ทำการละหมาดวิเตรเถิด ก็มีข้อสงสัย แก่ หรือ สำหรับพี่น้องบางคน เพราะเคยได้ยินมาว่า ทำการวิเตรเนี่ยให้ปิดท้ายจากการละหมาดสุนัตตะฮัจญุด อันที่จริง คนคนหนึ่ง ถ้าแม้นเขามั่นใจว่าตื่นละหมาดตะฮัจญุดได้ ใกล้ๆเวลาซุบฮ์ เมื่อเขาละหมาดตะฮัจญุดแล้วหรือกิยามุลเลลแล้ว เขาก็ปิดท้ายด้วยการละหมาดวิเตร อันนี้เป็นการดีมาก แต่ในขณะเดียวกัน ถ้าคนจะละหมาดก่อนนอน เช่นละหมาดหลังอิชาเมื่อละหมาดอิชาไปแล้ว ละหมาดสุนัตบะดียะห์แล้ว เขาก็ละหมาดวิเตรก่อนนอนไปเลย อย่างนี้ก็ไม่เป็นข้อห้ามแต่ประการใด ในขณะเดียวกันเนี่ย เมื่อเขาตื่นมาละหมาดตะฮัจญุด เขาตื่นได้แต่ว่าเขายังไม่มั่นใจว่าจะตื่น เมื่อเขาได้ตื่นขึ้นมาละหมาดตะฮัจญุด อย่างนี้ไม่ต้องละหมาดวิเตรแล้ว เพราะเขาละหมาดก่อนนอนไปแล้วนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าลาวิตรอนฟีไลละติน ไม่อนุญาตให้ละหมาดวิเตรหรือไม่มีการวิเตร ในคืนเดียวถึงสองครั้ง ในครั้งที่เขาจะละหมาดหลังตะฮัจญุดอีกครั้งหนึ่งนั้นไม่ได้เพราะเขาละหมาดก่อนนอนไปแล้ว แล้ว ที่เราอาจจะคลางแคลงใจอีกเรื่องหนึ่งก็คือ เราละหมาดตะรอเวียะห์ แล้วอิหม่ามก็ละหมาดวิเตรต่อเลย อย่างนี้ท่านพี่น้องเราละหมาดไปเลยกับอิหม่ามนั่นแหละ เพราะถ้าเราละหมาด พร้อมกับอิหม่ามจนกระทั่งว่า อิหม่ามเสร็จการละหมาดเราก็เสร็จด้วย เราได้ผลบุญเหมือนกับทำกิยามุลเลนตลอดทั้งคืน ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่ามันก็มะ มาอันอิมามิฮัตตายันซอริฟะ กูติบะละฮู กิยามะกิยามุไลละเจนเอากามากร ใครก็ตามที่ ทำการละหมาดพร้อมกับอิหมัมจนกระทั่งว่าเสร็จละหมาด จนกระทั่งอิหมัมเสร็จละหมาด อัลลอฮฺตะอาลาบันทึกผลบุญให้กับเขา เสมือนกับ เขาละหมาดกิยามุลเลน หรือกิยามุลเลนหรือตะฮัจญุด ที่เป็น ภาคสมัครใจในเวลากลางคืนตลอดทั้งคืนเลยทีเดียว งั้น สิ่งที่เรา ต้องใส่ใจอีกเรื่องหนึ่งก็คือ การละหมาดวิตรีเนี่ยหรือวิเตรเนี่ย1 รอกาตก็ได้3ก็ได้5ก็ได้7ก็ได้ ซึ่งอย่างนี้แหละ ท่านหญิงไอชาก็เคยได้รายงานเอาไว้ และในขณะที่เราทำหน้าที่เป็นอิหมัมเนี่ย ให้เราเข้าใจอย่างนี้ว่ารักษา มุรออาต รักษาสภาพของมะมูมด้วย ในกำปงหนึ่งเนี่ย เขาทำการละหมาดวิเตร3 รอกาต แล้วเขาก็ละหมาด3 รอกาตโดย2 สลาม พอ2 รอกาตแรกให้สลาม รอกาตสุดท้ายก็ให้สลาม ทำ3 รอกาตแต่2 สลาม เขาทำอย่างนี้แล้วก็เป็นวิธีที่ดีที่สุดแต่ถ้าเราจะนำ โดยกับ ละหมาด3 รอกาตรวดเดียวไปเลยนะก็ถือว่าใช้ได้ไม่ใช้ได้ ละหมาด3 รอกาตทีเดียวโดยมีสลามครั้งเดียวใช้ได้แต่ว่าจะทำให้มะมุมสับสน เพราะงั้นพยายามรักษาสภาพอย่าสร้างความ สร้างความเขาเรียกว่าทำให้เกิดความสับสนแล้วก็เกิดความคลางแคลงใจแก่ผู้ที่เขาเป็นมะมุม ละหมาดวิเตรเนี่ย รอกาตแรกหลังจากฟาติฮะห์ ท่านนบีอ่านซูเราะห์ซับบิฮิสมะร็อบบิกัลอาลา รอกาตที่สอง อ่านซูเราะห์ หลังจากฟาติฮะห์กุลยาอัยฮัลกาฟิรูน รอกาตที่สามหลังจากฟาติฮะห์อ่านกุลฮุวัลลอฮ์หรือซูเราะห์อิคลาส คราวนี้ถ้าแม้นคนหนึ่ง เขา ละหมาด3 รอกาต โดยให้สลามครั้งเดียว ให้พึงระวังว่า ขณะรอกาตที่สองเนี่ยไม่ต้อง อ่านอัตตะฮิยาหรือไม่ต้องนั่งอัตตะฮิยา ให้เขาขึ้นมาทำรอกาตที่สามเลย ครั้งนี้เพราะอะไรล่ะเพราะ จะได้การละหมาดสุนัตวิเตรนี้ จะได้ไม่เหมือนละหมาดมักริบ เพราะการละหมาดสุนัตเนี่ย ให้ทำแตกต่างกับละหมาดซึ่งเป็นฟัรดู งั้นสิ่งที่อยากจะบอกท่านพี่น้องประการหนึ่งคือว่า ละหมาดวิเตรเนี่ยไม่ได้มีเฉพาะรอมฎอนนะครับมีตลอดทั้งปีทั้งตลอดชีวิตเรานั่นแหละครับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
مدرستنا مصباح العلوم، مدرستنا منارة العقول، مدرستنا مصباح العلوم، تجمعنا بالحب والألوف.